สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อนโพสต์ Facebook ทั้งหมดกันนะคะสำหรับใครก็ตามค่ะที่ไม่ได้เป็นเพื่อนของเรา เราสามารถที่จะซ่อนโพสต์ Facebook ได้ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน หรือมาที่รูปโปรไฟล์ ในส่วนของหน้าเมนูให้มาที่รูปฟันเฟือง ในหน้านี้ให้เลื่อนลงมาค่ะ เราจะเห็นกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผล ให้มาเลือกที่โพสต์ ในส่วนหน้านี้ให้เรามาเลือกที่จำกัดว่าใครสามารถเห็นโพสต์ในอดีตได้ เราจะเห็นคำว่าดูให้มาเลือกในส่วนตรงนี้ค่ะสำหรับการจำกัดผู้ที่สามารถเห็นโพสต์ในอดีตบนไทม์ไลน์ของเรานะคะ ก็คือหากเราเลือกจำกัดโพสต์ในอดีตของเราบนไทม์ไลน์ค่ะ หากว่าเราตั้งค่าแล้วเราต้องการที่จะเปลี่ยนกลับเป็นโหมดเหมือนเดิมนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายทีละโพสต์นะคะ ไม่สามารถที่จะทำครั้งเดียว เหมือนกับตอนที่เราจำกัดสิทธิ์ตรงนี้ได้ ให้เพื่อนๆอ่านในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าเขามีข้อจำกัดอะไรมั่ง หากว่าเราต้องการที่จะจำกัดโพสต์ในอดีตของเรา แน่นอนแล้วให้เรามาเลือกที่จำกัดโพสต์ในอดีต เนี่ยค่ะ ระบบก็จะแจ้งว่าคุณกำลังจะจำกัดโพสต์ในอดีตทั้งหมดบนไทม์ไลน์ของคุณ วิธีเดียวที่จะยกเลิกการจำกัดนี้ได้คือการเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายของแต่ละโพสต์ทีละโพสต์ ก็คือสำหรับหากเราตั้งแล้วเราต้องการที่จะยกเลิกการตั้งค่าในส่วนตรงนี้ วิธีเดียวก็คือเราจะต้องไปเปลี่ยนการตั้งค่าเป้าหมายทีละโพสต์ได้เท่านั้นนะคะ หากเราใช้คำสั่งจำกัดโพสต์ในส่วนตรงนี้แล้ว หากเรายังต้องการที่จะจำกัดโพสต์ในอดีตทั้งหมดของเรา ก็ให้เรามาเลือกที่จำกัดโพสต์ในอดีต เราจะเห็นว่าระบบเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อมาให้เพื่อนๆมาเลือกที่ใครสามารถเห็นโพสต์ในอนาคตของคุณได้ ในส่วนนี้ระบบตั้งเป็นสาธารณะ ก็ให้เรามาเลือกนะคะ เราต้องการที่จะให้เพื่อนเราเห็นใช่ไหมคะ เราก็มาเลือกที่เพื่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนค่า ใครสามารถเห็นโพสต์ในอนาคตของคุณได้ก็คือเป็นเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ให้เราย้อนออกไป ย้อนออกไปค่ะ เมื่อมาถึงหน้าเมนูให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเรา เข้ามาที่โปรไฟล์แล้วให้มาที่จุด3จุด มาเลือกที่ดูในมุมมองของ ในส่วนนี้จะเป็นการดูบนโปรไฟล์ของเราในมุมมองของคนสาธารณะนะคะ ที่เขาเข้ามานะคะ หากบุคคลอื่นเข้ามาดูโปรไฟล์ของเรา เมื่อเราตั้งค่าการจำกัดโพสต์แล้ว หน้าโปรไฟล์ของเราก็จะแสดงแบบนี้ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะจำกัดโพสต์ ไม่ให้ใครก็ตามค่ะที่ไม่ใช่เพื่อนของเรา เข้ามาส่องว่าเราโพสต์อะไรมั่ง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ